เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมมาเลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้ Honda Civic ตาโตครับ สภาพดีสมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยครับรถสภาพดีเลยนะครับ เครื่อง D15B น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเดินทางไกลได้สบายหายห่วงเกียร์ออโต้เข้านิ่มนวลช่วงล่างก็ยังดีเลี้ยวสุดไม่ดังครับ นิ่มๆเลยนั่งกันสบายๆนะครับไม่มีปัญหาครับช่วงล่างดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยระบบไฟก็ติดครบทุกจุดสีสันเงางามรอบคันครับสี 90% ได้เลย สวยทั้งภายนอกภายในครับภายในก็สวยไม่หักไม่แตกครับ สภาพดี แม็กขอบ15ครับหล่อๆตามนี้ครับยางปี22ครับเต็มๆใช้ได้หลายปีเลยครับ 3-4 ปี 5 ปีเลยยางใหม่ปี22แอร์เย็นเพลงดังชัดแจ๋วกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับมีช้าอยู่บานหนึ่งนะครับมีขึ้นช้าอยู่บานหนึ่งครับ บางบานนะครับ แต่ก็ขึ้นลงได้ปกติครับอาจจะฝืด ภาษี66นะครับคันนี้ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับดูกันรอบๆคันสีสันงามๆรอบคันตามนี้ครับ 59,000 บาทนะครับราคาสมเหตุสมผลรถสภาพดีเอาไปใช้งานได้เลย ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีรถสวยราคาถูกมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่สาย4ครับสาย4ตัดใหม่กระทุ่มแบน 59,000 บาทครับ civic ตาโต ก็เป็นรถมือ2ใช้แล้วครับก็ขายกันตามสภาพนี้เลยครับรีวิวดูเรื่อยๆก่อนแต่โดยรวมแล้วก็ยังสมบูรณ์ เครื่องดีเกียร์ออโต้ เบาะผ้าไม่ขาดนะครับไม่ขาดไม่โทรมสียังสวยลายยังชัด ด้านหลังก็เช่นกันนะครับไม่ขาดไม่โทรม สมบูรณ์พร้อมใช้ครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันตัวเครื่องแห้งๆบอดี้สวยนะครับคันหน้าเดิมครับรอยพับรอยน็อตยังกลมรอยพับยังสมบูรณ์ ไม่มีรอยซ่อมนั่นเองนะครับไม่มีรอยชน ดูกันใกล้ๆก่อนนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ